หลังจากนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายแก่กระทรวงยุติธรรมเน้นการยึดทรัพย์สินและสกัดกั้นตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา วันนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแถลงผลงานบูรณาการยึดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติดกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ยอดเงินหมุนเวียนในเครือข่ายกว่า ห้าพัน ล้านบาท จากการเน้นขยายผลการทำธุรกรรมทางการเงิน หากจับได้หนึ่งคดีอาจจะไม่สามารถสืบไปยังการทำธุรกรรมการเงินได้ จึงจำเป็นต้องแก้ระเบียบกฎหมายต่างๆ แต่ระหว่างที่ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของกฎเกณฑ์ อาจต้องใช้คอนเน็กชันส่วนตัวของผู้ที่ร่วมทำงาน เพื่อสกัดกั้นการโอนย้ายอายัดทรัพย์สินต่างๆ
ที่มันผ่านไปเนี่ย มันผ่านคนซ้ำๆเก่า มันผ่านคนซ้ำๆเก่า เรา อาจจะไปคว้าตัวไม่ทันหรือทรัพย์สินไม่ทันที่ผ่านมาห้าปีเจ็ดปีแล้วเนี่ย มันไม่เป็นไรไปหมดละ แต่เรารู้ตัวคน ใช่ไหมครับ เรารู้ตัวคน ผมเชื่อมั่นที่เราจะได้มา เบื้องต้นเลยเนี่ย เครือข่ายที่มันมีอยู่เดิมเนี่ย มันจะไม่ทำงานง่ายขึ้น มันจะไม่ทำงานง่ายแล้ว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมย้ำด้วยว่าการทำงานจะต้องบูรณาการร่วมกัน ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ จะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่จะมีการเพิ่มเข้าไป เพราะ ดี เอส ไอ สามารถสืบสวนหาข้อเท็จจริงก่อนที่คดีจะเกิดขึ้นได้